มาใส่ตัวนี้
โอ้ ทั้งที่อันไฟก็บ่ต้องเสียพ่อบาทเลยแม้แต่บาทเดียวสลึงแดงเดียวก็บ่เสีย
อ๋อ บ่มีไฟดอก บ่บ่บ่ได้เสียเงินพ่อบาทนอนดอก
อืม
เจาะทีเดียวจบเลย
จอเดียวนี่จบเลยตลอดชีพตลอด ปีเลยเนาะตลอดชาติเลยเนาะ แต่ว่าน้ำนี่ก็ไหลคือเก่าเนาะธรรมชาติของเขาเห็นบ่
ไปเขา
โอ้เงืดไหลตลอดเลยครับผมเพิ่นเฮ็ดได้ไหมเพิ่นเจาะได้ไหม
นี่ ผมปล่อยไป ไปลง ลงไปใส่ฝุ่น เดี๋ยวผมจะเปิดว่าวให้เจ้าเจ้าย่างไปน้ำทางแล้วก็ นั่นแล้วมองต้นมองต้นทุเรียนนั่นล่ะ
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวน้ำที่ไหลแห้งตำไหนเดี๋ยวผมจะปล่อยไป
ผมผมผมก็ยังยังยังคิดอยู่ว่าบักพร้าว แปลกแปลกจังได
บ่ได้เอามาแนบกันเลยแหละ
คือว่าอันกระโปงเดียวตั้งโคโลไว้แล้วมันก็ขึ้นออกสามโน
กระโปเดียวสามนอนี่แหละ
ผมบ่เคยเห็นมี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 ไผเฮ็ดได้บ่ บ่มีเนาะ
นี่จักแล้วเด้อ
บักพร้าวกระโปงเดียวขึ้นสามโนบ่เคยเห็นเด้อ
ถ่ายเบิ่งดีๆถ่าย ให้เขาเจ้าผู้อยู่ผู้อยู่ทางอื่นหาแต่อยากเขาเจ้าเห็น ของของไม่ของแท้เลยแหละ
ของแปลกนี่เนาะบ่
กระโปเดียวก็คักเลยนี่แหละ
ทำไมทางอื่นเขาบ่เอาธูปเอาเทียนเอาดอกไม้มาจุดมา
กระโปมันคืนนี้คืนนี้คืนนี้นี่แหละ
นำยาแดง
สามนอ
โอ้ยยะ กระโปงเดียวเอาตั้งไว้ขึ้นสามโน
ครับ
บอกเขาบอกเอาน้ำแดงเอาหยังมาไหว้
เดี๋ยวผมจะเฮ็ดอยู่
อ๋อ
พอเสียงไฟไป
บางหมองก็เป็นรูปพญานาคเนาะ
ครับ
อันนี้บ่มีพญานาคขึ้นเนาะ
บ่
โอ้โอ้
มีไงนี่
เมืองที่แหละครับ
ดกคือเก่าอยู่
อันนี้อันนี้มันบ่เกิดบ่
บ่อันนี้มันบ่เกิดผมไม่เอาออก
พูดถ้าพูดก็แม่นบักพร้าว
แม่น
โอ้ทั้งเบิดทีทั้งเบิดจักไรนี่ทั้งมันทั้งหยังนำนี่
ที่ทั้งเบิดนี่ยี่สิบแปดไร่กว่า
ทั้งรวมหมดเลยนะ
ครับ
หลายอยู่ซั่น
ครับผมแบ่งด้านนี้เป็นบักพร้าวด้านนั่นเป็นปลูกเฮ็ดหน้าที่กู้
มันสำปะหลัง
ที่กู้มันออกเฮ็ดหน้า
ครับ
ทั้งเทิงกับปลูกข้าวโพดปลูกหยังไปมีแปลงเฮ็ด
ใส่พลังงานโซลาร์เซลล์บ่
บ่เจาะบาดาลแล้วก็ดันเป็นแรงดันเลย
บ่ได้ใส่หยังเลยใส่แรงดันเอา
ครับเขาเขาในครัวเนี่ยยังแม่นเบิด
เฮ็ด บ่ได้ใส่ไฟเลยนะ
บ่
ใส่แรงดันแบบใดเนาะครับ
มันพุ่งเองเหรอ ใส่ถึงห้องน้ำ
โอ้ไอ้น้ำบาดาลน้ำบาดาลนี่
ที่เขาเจาะนี่ไหม
มันมันพุ่งขึ้นเองเลยโอ้
ครับ
อยากเห็นเนาะ
เอาก็มาเบิกกันนี่แล้ว ขึ้นตั้งเฮียนน้ำนี่
โอ้
ใส่ในห้องน้ำห้องหยังล้างดากล้างก้นได้เบิด
แรงแรงดันขึ้นเองเลยเนาะครับเนาะ
แรงดันขึ้นเองเบิด
มันบ่อันนี้บ่ครับเวลานั้นก็ปิดเองมันนะเวลานั้นเขาเปิดมันก็ไหลออกบ่
ผม ผมปล่อยให้มันไประบายออกไปฝากคลองทั้ง
ถ้าบ่ไหลออกมันสิดันมันสิระเบิดเนาะ
ครับ
โอ้นี่สุดยอดเลยไหม
ใส่เขาใส่เฮียนในข้ามแม่นเบิดนั่นนั่นนั่น
จักอันจักเฮือนจักคนนี่จังสิมีจังซี่
แล้วแล้ว
จังสิไหลออกสินี่โอ้นี่บ่ต้องเสียอีหยังเลยเนาะ
ผมจะ
ค่าน้ำค่าไฟก็บ่เสีย
ผมมันแรงมันแห้งผมก็ให้เป็นปัน
ใส่แรงดันอ๋อถ้าบ่ทันก็ปล่อยออกเนาะครับโอ้ โหเย็นดีเนาะ
ครับแรงดันนี่นี่
โอ้แรงดันโอ้ปืนครับ ปืน ปืนทิ้งหน่อยครับตกใจว่าจะปืนโอ้นี่เฮ็ดจังซี่เนาะโอ้เรียนดีเนาะ
เป็นแรงดันเหมือนเลยเนี่ยเนี่ยผมจอ
เจาะลงไปเลิกจักจักนิ้วจักเท่าใด
หกสิบหกสิบเมตร
หกสิบเมตรมันพุ่งขึ้นเลยเนาะครับ คืออันคืออันที่เห็นอยู่อันข้าวนั่นบ่ครับอันน้ำแร่อีหยังไง มันพุ่งขึ้นมันมันมันพุ่งตลอดเลยเนาะ
พุ่งตลอด
อยากได้แบบนี้ไหมอยากขุดแล้วเป็นแบบนี้ไหม บางคนเนี่ยขุดขุดกระต้นว่าหาบ่พอเนาะ
นี่ มงคุด
อ๋อ
มงคุดกระนั้นว่าวเปิดไปนี่ผมปิดไปเพราะไปทางนี้เพราะว่าผมกำลัง ขุดดินขุดดอนผมกำลังปรับปรุงอยู่
คือเป็นแบบนั้นเนาะครับมันเกิดจากอีหยังมันจังมันพุ่งจังซี่ครับ
นี่เป็นว่าว ตัวนี้ขึ้นมานี่เขาอยากซ่อมแซมเขาก็ปิดตัวนี้
อ๋อสันมันมันทำไมว่าถ้าเปิดตัวนี้ออกมันพุ่งเปิดปุ๊บปุ๊บเลยบ่
ครับทำไมถ้าเขาตัดมันก็พุ่งเลยเหรอ
พุ่งสูงเนี่ยบ่
พูดแล้ว
โอ้
แรงดันเนาะ
โอ้ โอ้อันนี้ต้องติดเก้าเดียงอย่างดีเนาะครับเนาะถ้าบ่ซั่นมันก็บ่เอาบ่อยู่เนาะ
ครับ กาวนี่ก็เพราะว่าปล่อยไปเขาทั้งในเงี้ยแล้วก็ออกไปฝุ่นน้ำ
ต้องปล่อยให้มันไหลออกตลอดเนาะครับเนาะ
ครับ
ถ้าบ่ซั่นมันก็อันด้านขึ้นมาคือเก่าเนาะ
ครับโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟใช้อะไรทั้งสิ้น
โอ้สุดยอดมากเลยมาตรฐานนี่ดีครับผมบัก ลำไยนี่ก็งามเนาะ
ครับ
โอ้ครับผมขอสัมผัสเนี่ยต่อ โอ้นี่บอกครับผม แสดงว่า โอ้ผมบ่ต้องใส่ไฟบ่ต้องใส่โซลาร์เซลล์บ่ต้องใส่อีหยังสักหน่อยเลย
อยากล้างรถล้างล่า อยากล้างรถล้างล่าผมไปเห็นกอกไว้นี่
อืมครับใสมากเลย ให้ผมสัมผัสน้ำเนี่ยเย็นบ่
เย็น
โอ้ คือ เออไม่ผม นี่ครับนี่อันอันอันมีมีหลายบ่มีเนาะเบิด
ครับเนี่ยมันออกอยู่แต่มันดันบ่แห้ง
อ๋อ
อันนี้
บ่อันทั่วประเทศเฮานี่ทั่วประเทศไทยนี่มีแบบนี้บ่หลายหรอกเนาะ
ครับก็คงจะบ่หลายหรอก
ส่วนมากมันเป็นน้ำมันเกิดจากอีหยังมันจังดันจังซี่คือจะได มันเกิดจากอีหยัง
ผมว่ามันเป็นร่องน้ำเก่าว่ะสมัยสมัยโบราณโบราณ
อ๋อเป็นร่องน้ำเก่า
ครับเป็นทางน้ำเก่า เป็นทางน้ำที่เคยเที่ยวแล้วทีนี้พอเขาเจาะลงไปไปถึงทางน้ำ
อ๋อ
น้ำใต้ดินมันจะไหลอยู่ตลอดมันจะขึ้นได้ตลอด
อ๋อเป็นแบบสั้นบ่
ครับ
แล้วก็ดันขึ้นเลย
ครับ ผมเปิดไปทางที่เปิดลงสระเต็มหน้าท้องผมนี่
แม่นบ่
ครับ
จะเดินน้ำบ่มีบกเนาะซั่นเนาะ
บอกว่ามีตามไว้แต่ผมเฮ็ดเฮียนมานี่แล้ว
เออ
เออไปเลย
เพิ่นสิเปิดเพิ่นสิปล่อย
ล่าง
เพิ่นนี่สุดยอดเลยว่ะเพิ่นนี่โชคดีครับ เพิ่นมีระบบน้ำว้าว จะแม่นโชคดีครับเนาะถ้าคักก็ถือรางวัลที่หนึ่งเนาะ คักก็ถือรางวัลที่หนึ่งอีกไหม
ต้นต้นต้นทุเรียน ถูกไหม
นี่
ไม่ใช่
ต้นทุเรียนปลูกจักต้นเดียวคือหลายแท้ นี่ขาเหลืองบ่นี่ขาเหลืองบ่ เบิ่งที่ละครับ โอ้นี่นี่น้ำน้ำนี่บ่นี่นั่นไหลอยู่นั่น ไหลอยู่ทุเรียนงามเนาะทุเรียนก็งามครับ เปิดหน่อยให้เบิ่งไหม
เปิด ใส่ผมก็เปิดใส่ได้ผมบ่ได้ต่อเพราะว่าตากำลังเฮ็ดใหม่อยู่
สากำลังเฮ็ดใหม่ก็เลยบ่อันนี้ โอ้น้ำโอ้เนาะครับผมอิจฉาเลยครับ เกษตรทำเกษตรแบบบ่ต้องใส่ไฟเนาะ เกษตรทำไอ้ โอ้ โอ้น้ำเย็นดีครับผม ที่แหละครับ คือคือได้สูงแท้อัน สูงบ่ท่อท่อนี่มาแต่ทางไหนท่อนั่นบ่นั่นนั่น บ่ ท่อฝังข้างทางบ่ คือคือไหลอันสูงไหลได้เนาะครับเนาะ โอ้ ไม่ต้องใส่ถังไม่ต้องใช้อะไรทั้งนั้นเลย
ไม่ต้อง
อ่าทุเรียนไหม
ไม่ต้องใช้ถัง
ทุเรียนก็สวยทุเรียนก็สวยเนาะ
ครับ
โอ้เจ้าเฮ็ดได้เนาะพ่อใหญ่ คือเบิดป่านนี่คือสิบ่มีผู้ใดเฮ็ดแบบนี้ได้เนาะ แถวนี้ไหม
มันบ่
แถวแถวอำเภอปะคำไหมคือสิบ่มีแบบนี้เนาะ
ค่อย มันจะมีอยู่แต่ว่าน้ำมันบ่แห้งที่
บ่แห้งซ้ำนี่
เนี่ยผมเอาผักแวนมายาย
อืม บักบักขามบักขามใหญ่บักขามหวานบ่
ขามสมนะครับขามมัดตะกำแพงเพชรไปเลย
เปิดให้มันไหลอยู่เสียตลอดเลยนะครับ
คือถ้าเขาต้องการน้ำใส่สาใส่หยังเนี่ยผมก็ต่อ ช่วงแมคโครเขามาเฮ็ดลอกอันนี้ผมเลยเลยมาเรื่อยๆนะ
ถ้ากลัวอันพักถ้ากลัวพลังงานที่เขาใส่แผงโซลาร์เซลล์เนาะอันนี้แห้งกว่าอีกเนาะอันนี้ไหลอยู่เสียเบิดปีมันนี่สาดเนาะ
ครับ น้ำใสเนาะ
ถึงบ่มีแดดอันนี้ก็บ่มีปัญหาเนาะธรรมชาติมันสุดยอดเนาะ
ครับ
ธรรมชาติอีหลีเนาะของแท้เด้ธรรมชาติเด้นี่ โอ้งึดของเรางึดงึดเราอีหลีมา มาพอมองดีเขาเนาะว่าซั่นเนาะ มาพอมองแรงน้ำแบบ
เจ้าเจ้าจอดรถเบิ้งทันทีที่แรก
จอดเบิ่งบักพร้าวเจ้า
โอ้
บักพร้าวเจ้างามอีหลีแล้วพ่อแท้งามย้อนแบบนี้เนาะ น้ำน้ำตัวนี้นี่กินได้บ่
กินเลยเหรอครับ
โอ้ใส่น้ำนี่กินบ่
กินได้เลย
มันมันกร่อยบ่
รสชาติ บ่บ่มีปัญหา
มันคล้ายๆน้ำโซดาบ่น้ำโซดาอันที่เขาออกข่าว
อ๋อมันจะเป็นน้ำทั้ง
อันนี้ต้นยังครับนี่
ไหน
นี่
ต้นแค่แค่เอาแค่อย่างที่เขา
แค่แค่หน้านะ
ครับที่เขา
งามเหรอเนาะ
พักแค่เอาพักแค่อะไร
โอ้ครับผม ถ้าเปิดไปสิมันก็ไหลอยู่เบิดมือเบิดคืนนะ
ไหลเบิดมือเบิดคืน
ไหลอันแต่แม้ว่าเปิดไปปีหนึ่งเดือนหนึ่งนี่มันก็บ่บ่มีบกบ่มีน้ำเบิดตัวเนาะ
บ่บ่เบิด
ไหลอยู่สิตลอดเลย โอ้
เพียงแต่ว่าหนึ่งถ้าเขาอยากถ้าเขาเปิดไปอย่างสั้นคือเขานับใส่แต่ว่ายับ ยับมาใส่ทั้งหมดบนบ้านเขาต้องล็อกไว้เพราะว่าถ้าบ่ล็อกมันลงเบิด มันลงไปไฟเดียว
อ๋อต้องล็อกไว้บ่
เออก็ต้องล็อกไว้
อ๋อล็อกไว้สั่นนั่นนั่นนั่นเนาะ
นี่
อันคือว่าประตูน้ำเนาะปิดไว้ อ๋อสั่นเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ผมอยากเห็นตอนมันพุ่งไหมครับเนาะ
มันก็พุ่งขึ้นนี่ที่แล้ว
บ่นี่ไม่อยากเห็นไหม
นั่นแหละตอนเขาเจาะใหม่ๆ
กระทอแค่สองนิ้วเองบ่ได้ทอใหญ่นะ เนาะ
ครับ แยกกินได้สบาย
บ่
เอาเบิ่ง
เจ้าคือเฮ็ดได้เนาะ ไปอีสานนี่ครับ กูน้ำน้ำอู้
ไม่มีปัญหา ผมกินอยู่ตลอดแหละ
อืม
มันแห้งน้ำมันแห้ง
โอ้บักนาวก็งามเนาะ เบิ่งที่ละไฟ
ผมเห็นว่านี่ถึงนี่เพราะว่ามันอยู่กับสองยายมันเป็นคนซอยแห้ง
บ่ไฟก็ไฟแหมงึดงึดแต่บ่งึดแต่โซลาร์เซลล์ก็บ่ได้ใช้ไฟฟ้าก็บ่ได้ใช้
ใส่ไฟนั่นผมไม่ใส่
บ่อันนี้แหมงึดงึดแต่อันนี้แหม
บ่บ่มีอย่างเลย
ถ้าน้ำขึ้นมา <laughs> บ่ต้องอันนี้เลย ของผมจ่อไว้ก็บ่เห็นมันขึ้นแหมจ่อไว้มันมันมันบ่ถือหยังเนาะ จ่อบาดาลคือกันจ่อท่อหกนิ้ว
ใส่เครื่องต้องใส่เครื่องดึง
โอ้ตายเลยท่อมันบ่มีหยังเลยแหม
ใส่เครื่องดึงก็ต้องใส่ไฟฟ้าแม่นบ่
โอ้แม่นอยู่เปลืองขนาดเลย
เสียเงินบัดนี้
ครับครับผม
เออ
มาทานเนาะ
ครับ
โอ้น้องมันงึดหลายเลยครับ
ตอนนี้ผมปิดว่าท่านนั้นให้มันขึ้นทางพี่ไปทางพี่
อ๋อครับ
ดันขึ้นทั้งเฮียนใส่ทั้งเฮียน
ได้ตลอดแล้วครับเนาะ
ไม่มีอะไรทั้งสิ้นมีแต่ว่าว
แล้วก็ปล่อยให้เขาออกทางผลน้ำเนาะ
ครับมีแต่ว่าวปิดเปิด
ครับอ๋อ
อะไร
ครับ
แล้วที่นี่ผมบ่ได้ระบายไปทางหุ่น
อ๋อ
มันดันออกข้าง
โอ้มันดันแตกออกเลยนะ
เออดันออกแบบแบบซึมซึมหัวแห้งๆนะ
มันหาทางออกจนได้นะ
เออมันหาทางออกเป็นได้
โอ้
มันเป็นแรงดันตัวนี้ผมต่อต่อต่อเตรียมสิส่งไปฝากช่องทางหุ่น
อ๋อนี่เตรียมไว้บ่นี่
อันนี้เตรียมไว้
ต้องลองเปิดให้เบิ่งนะไหลดีบ่ ป๊าด โง่เงืดหลายเลยแม่พี่น้อง บ่ได้ใส่หยังเลยไหมครับเพิ่นแรงดันน้ำเพิ่นนะ สุดยอดครับผมโอ้
กำลัง
ใส่ท่อหลายนิ้วเนาะ
ส่งไปยิ่งสมมติว่าเฮ็ดหน้าเกิดมันแรงผมก็สิต้องส่งต่อตัวนี้ไปส่งไปใส่ทางหุ่น นี่ใส่แล้ว
โอ้น้ำไหลไปแล้วใช่ไหม
เห็นเบิ่งแต่ตัวนี้เพียงแล้วมันหมุนน่ะคือว่า
เตียง
แรงดันของมันมันสิขนาดใดเดี๋ยวผมเปิดเต็มสูบเบิ่งมันสิหมุนแห้งบ่
อ๋อ
โดยไม่ต้องใช้ไฟ
เปิดเต็มสูบมันก็หมุนแห้งเลย
ผมเปิดยี่สิบตัวหมุนบัด
ไหลหมุนหมุนซ้ำกันนี่ได้
ครับ
โอ้สุดยอดเลยเนี่ยทึ่งมากเลยทึ่งเนาะครับเนาะ ทึ่งเนาะ
เจ้าสามารถ เหมารถไถอยากมาเห็นมาอย่างเจ้าหาเงินค่ารถได้เลยถ้าเขามาเบิ่งมาอย่างมาผมปล่อยให้เบิ่งงานได้ ผมบ่เอาค่าหยังเลย
อ๋อ ให้มาเบิ่งเลย
ครับ
ให้มาเบิ่งเลยว่าสุดยอดทึ่งอีหลีทึ่งอีหลีเลยนี่ทึ่งสุดๆเลย
ครับ ครับ
ทึ่งแห้งเนาะ
ผมให้ให้ไปเบิดมีหยังผมก็สิบอกเบิด สามารถเรียนรู้ในด้านการเกษตรก็ถือว่าไผไผดีกว่าผมก็บอกผมแน่แค่นั้นแหละ
แสดงว่าอัน มันต้องบาดาลนี่มันต้องพุ่งเนาะ
ครับ
มันต้องพุ่งคือของลุงนี่มันจังจังสิเฮ็ดได้เนาะ
เจ้าเจ้าคิดเบิ่งว่า ไดโวไดโวที่เฮาเนี่ยผมผมเฮ็ดไดโว หมุนได้แค่เก้าเจ็ดหกเจ็ดตัวที่หมุนหมุนได้ไดโวเฮาธรรมดาเนี่ย แต่ผมมาใส่ตัวนี้ยี่สิบสามสิบตัวหมุนเบิด
แล้ว
แล้วผมผมตัวไปฝากข้องพุ่นเลี้ยงบกพร้าวทั้งพุ่นน้ำพุ่น
แล้ว อ๋อ อ๋อ
ผมต้องเปิดว่าวตัวที่เปิดให้เจ้าเบิ่งนั่นแหละ
มีวิธีจังไดเอาอันตอนที่น้ำมันพุ่งเฮ็ดจั่งใดจังสิ ใส่ให้มันอยู่หม้องหันหม้องต้นมันหม้องต้นที่มันพุ่งนี่เอาเอาท่อซุบมาก่อนแล้วก็ต่อมาสิบ่คือจั่งใด ต้องให้
ก็ท่อทุบได้หนึ่ง
ต้องให้มันไหลมาก่อนบ่คือจะให้มันให้มันไหล ให้มันไหลไปก่อนมีท่องต้องระบายให้ไปก่อนให้มันไม่ระบายออกพุ่นเนาะ จังสิเอาเข้าหม้องหม้องปากทางไหมหม้อง หม้องมันพุ่งขึ้นได้ไหม
อ๋อ ครับ
ต้องเฮ็ดจั่งใดจังจังเอาอยู่ไหม
ถ้าเขาอยากให้มันแห้งทางพุ่นเขาปิดวาล์วทางด้านนี้
อ๋อ
ถ้าอยากให้มันมาทางนี้เบิดปิดวาล์วตัวตัวที่ผมเปิดให้เจ้าเบิ้งนี่แหละปิดไว้แล้วมันก็มันก็แห้งมาทางพี่แต่
เอาอยู่ บ่ตอนเอาซุปหม้องหม้องปากท่อมันแหมปากท่อทั้งที่มันไหลลงมาพุ่งมาจากข้างล่างไหมเฮ็ดจั่งใด
อ๋อ
เฮ็ดมีวิธีจั่งใดแม่น
ตอนมันพุ่งปั๊บ ก็คือ
เอาซุปโทเลยบ่
ทุบเลยครับถ้ากาวลงหนาๆแล้วก็
อ๋อ
ทุบลงเลย
ซุปเลยแล้วก็ดึงไว้แล้วก็พักอันนี้ไว้นะคมไว้
คมไว้จนกว่ามันจะอยู่
อ๋อจังซั่นบ่ แล้วก็แล้วก็มีท่อแยกออกมาก่อนเนาะเตรียมเตรียมอันแยกแยกออกมาสิไว้ก่อนแม่นบ่
ครับ ครับต่อก่อนต่อก่อน
ต่อไว้เลยเนาะให้ปล่อยให้มันแล้วก็ปล่อยให้มันออกไปพุ่นเนาะอ๋อ
ครับ
ให้มันไหลลงซะ
สปริงเกอร์หมุนหมุนมาถึงระดับ สามเมตรสี่เมตรแต่จะว่ามันมันคอยมันแห้ง
แม่นครับ
มันแปดศอกผมได้มาหอดพี่
ไฟฟ้ายังสู้บ่ได้เลยเนาะ
เออ
ไอ้พวกอันปั๊มอิหยังแหมพวกปั๊ม
อันนี้ผมเปิดตัวเดียวถ้าเปิดให้เบิ้งเบิ้งก็เฮ็ดเบิ้งละ
โอ้ครับผมผมงึดเล่าไหมคือผมงึดอีหลีครับ ข้าวอิหยังไอ้หน่วยนี่
อันนี้เป็นบักพร้าวไฟ
บักพร้าวไฟบ่
ข้าวเหลียงข้าวไฟ
โอ้ อันนี้ก็เลี้ยงปลาคือกันบ่ครับ
เลี้ยงปลาคือกัน
โอ้ครับผมครับน้อมรับอ้อนซ่อนอีหลีครับผม โอ้ยเนาะมากับเมื่อย